วัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องฟ้าใสฟีนิกซ์แฟมิลี่วันนี้เราก็จะมากินเยลลี่กันค่ะ มาลองกินกันเลย นี่ขวดโค้กนะคะ เปิดฝา
เปิดฝาโค้กเหรอคะ
ใช่ค่ะ
รสมันเป็นรสชาติยังไงอะคะ มันเป็นรสชาติยังไงครับ
แบบ ออกเปรี้ยวๆค่ะ หวานๆ
ออกเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่น ลองเป็นกินที่แบบว่ามันเป็นลุงๆดิเป็นสีลุงเป็นสีแบบ
เนี่ย
ใช่ ลองกินดู
ก็จะเป็นแบบหนอน
เป็นหนอนใช่ไหมคะ รสชาติมันเป็นยังไงบ้างคะ
ออกหวานๆเปรี้ยวๆแบบน้ำตาลด้วย
มีน้ำตาลด้วยใช่ไหม เด็กกินได้
ใช่ค่ะ
ฟินิกซ์กินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อย เปรี้ยวไหม เปรี้ยว เปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมคะ
ทุกคนดูยืดมาก
อืม กินได้
ได้
โอเค
มาลองสีแดงกับสีฟ้ากันบ้าง
ชวนเพื่อนๆกินหน่อยสิคะ
ทุกคนค่ะกินได้ค่ะ
อร่อย
สีฟ้ากับสีแดง รู้สึกว่าแบบมันจะ แบบรู้สึกแบบเหมือนแบบ
แต่ละสีมันต่างกันยังไงคะ รสชาติมันลองสิ ลองแต่ละสีสิคะว่ามันรสชาติมันยังไงบ้าง
ฟ้าเหลืองค่ะ
กินอันนี้มันเป็น มันเป็นชมพูเหลืองใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้เป็นชมพูเหลือง รสชาติเป็นยังไงบ้างคะชมพูเหลือง
เป็นแบบ เหมือนแบบขนมค่ะ
อ๋อเป็นแบบออกแบบว่าขนมฟรุตตี้เหรอคะ
ใช่
ลองเป็นสีฟ้ามั่ง สีฟ้าชมพูฟ้า
ออกรสแบบเหมือน กินยา
อืม อร่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมพี่นิกกินของอะไรคะ เป็นโค้กเหรอคะ พี่นิกกินเป็นโค้ก
นี่ค่ะมาลองเขียวกับส้มกันบ้าง อร่อยค่ะ
พี่นิกกินอย่างเดียวเลย
<laughs>
<laughs>
เปิดฝาโค้กกันทุกคน
เปิดฝากคลิปนี้เป็นคลิปแรกของน้องนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากกินบอกเพื่อนๆสิ
เมื่อคนไหนที่อยากกินไปซื้อได้นะคะ
ซื้อได้หรือว่าสั่งในแอปส้มแอปฟ้าก็ได้นะคะ
เปิดฝาค่ะ
เปิดฝาแล้วก็ค่อยกินใช่ไหมคะ
นี่นะคะทุกคนยืดแบบนี้เลย ยืดมาก
ยืดแล้วก็กินได้ กลิ่นออกยังไงคะ กลิ่นออกแบบหอมหอมหวานหวานๆใช่ไหมคะ
ใช่
อืมออกแบบว่าเหมือนเยลลี่ใช่ไหม
ใช่หนึบหนึบ
อืมฟีนิกซ์ยืดใหญ่เลย
หอมฝาโคกหาย
อืมฝากเขาหาย เย็นแล้วก็ซ่าใช่ไหม
มาลองกิน เอามา อันนี้กันบ้าง มาลองกินทั้งสามสี
ลองสามสีพร้อมกันไปเลย
ใช่
จะเป็นรสชาติยังไง ลองสิฟีนิกซ์ลองสิโอ้โห ฟีนิกซ์บอกอร่อยมาก เป็นรสชาติยังไงคะ เปรี้ยวๆหวาน
เหมือนขนม แต่ว่า แบบชิลลี่
ๆอืม
กินแบบชิลลี่
อืม แล้วก็เป็นโค้กออกเปรี้ยว
ใช่ แล้วก็ยืดด้วย
ๆอืม อร่อย
อร่อยมาก
เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาอะไรมาให้เพื่อนๆลองชิมด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าต้องติดตามดูอีกทีหนึ่งนะคะ ฟีนิกซ์อร่อยเลยอ่ะ
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ช่องอะไรคะบอกเพื่อนๆหน่อย
ช่องฟ้าใสฟีนิกซ์แชร์แฟมิลี่ค่ะ
<laughs> ฟ้าใสฟีนิกซ์แฟมิลี่นะคะ ลองกดติดตามน้องทั้งสองคนด้วยนะคะ
อร่อยมาก ทุกคนดูซ่าแบบไหน ซ่า
มันเป็นโคล่าใช่ไหมคะ ออกเปรี้ยวๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานแบบว่าเปรี้ยวๆก็จะอร่อยนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่แบบว่าไม่ชอบทานเปรี้ยวก็จะแบบ เปรี้ยวๆไปเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ชอบทานแบบเปรี้ยวๆกินบ่อยมาก
ฟีนิกซ์อร่อยดูดนิ้วไปเลยค่ะ
<laughs> นี่ค่ะ ใครอยากให้กินอะไรคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ
อร่อย ฟีนิกซ์ยกมือแล้วฟีนิกซ์บอกอร่อยมาก โอเค สำหรับวันนี้
วันนี้ ฝากช่องฟีนิกซ์ก็ฝากช่องฟ้าใสฟีนิกซ์ แฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย